สำหรับข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามีเงินอยู่ 140,000 บาท แบ่งฝากธนาคารออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกได้ดอกเบี้ย 6% ส่วนที่ 2 ได้ดอกเบี้ย 8% ครบปีเนี่ยได้ดอกเบี้ย 8,075 บาท เมื่อหักภาษีแล้วนะ โอเค 8,075 เนี่ย มันคือดอกเบี้ยหลังจากหักภาษีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูสิ่งที่โจทย์ให้มาในตอนแรกก่อน เขาบอกว่าแบ่งเงินออกเป็น 2 ส่วนถูกไหมนะครับ ส่วนที่ 1พี่กำหนดให้มันเป็นอะไรดีล่ะ นะครับ ส่วนที่1เนี่ยคือฝากดอกเบี้ย 6% ถูกไหม แต่ข้อนี้เนี่ยเขาถามหาว่าไอ้ส่วนที่ 2 ที่ฝากกับ 8% เพราะฉะนั้นพี่กำหนดส่วนที่ 2 ก่อนนะ ส่วนที่ 2 ให้มันฝากทั้งหมด x บาท เพราะฉะนั้นส่วนที่ 1 ครับจะฝากเท่าไหร่ 140,000 ลบ x บาทถูกไหมครับนะครับ เพราะผลรวมมันต้องได้ 140,000เนาะนะครับ พี่กำหนดเลยว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ยมันคือ x ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ส่วนที่1เนี่ยฝากได้ดอกเบี้ย 6% เพราะฉะนั้นนะ มันคือ 140,000 ลบ x คูณ 6 ส่วน 100 นะครับ นี่คือดอกเบี้ย ของส่วนที่ 1 ดอกเบี้ยส่วนที่ 2 ล่ะ มันคืออะไรครับ x คูณด้วย 8 ส่วน 100 ถูกไหม x คูณด้วย 8 ส่วน 100 นี่คือดอกเบี้ย ของส่วนที่ 2 แต่นะครับ ดอกเบี้ยส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 บวกกันเนี่ย มันไม่ใช่ค่านี้ถูกไหม มันต้องเป็นค่าก่อนที่จะหักภาษีดอกเบี้ย 15% นะครับ ต้องเป็นค่าก่อนที่จะหักภาษีดอกเบี้ย 15% พี่ก็คิดเลยครับว่า จากเดิมนะครับ จากเดิมตรงดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยทั้งหมด โอเคนะ ตรงดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ จากเดิมเนี่ยพี่นำไปเทียบกับ 100 เลย ตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่ครับ ได้ 85 จากเท่าไหร่ครับ จาก 100 ถูกไหม เพราะโดนหักไป 15 นะครับ ตรงนี้เนี่ยโดนหัก 15 แล้วตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่ครับ ได้ดอกเบี้ยมาจริงๆเท่าไหร่เอ่ย 8075 นะครับ จากเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ 8075 คูณ 100 ส่วน 85 ตรงนี้เนี่ยตัดกันได้เท่าไหร่ครับ 95 นะครับ ได้ 95 คูณ 100 ได้ 9,500 เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยก่อนที่จะโดนหักภาษีมันคือ 9,500 นะครับ เขียนสมการขึ้นมา 140,000 ลบ x คูณ 6 ส่วน 100 บวกนะครับ 8x ส่วน 100 เท่ากับเท่าไหร่ โอเคปะ6 ส่วน 100 พี่คูณเข้าไปนะครับ 0 ตัด 0 6 คูณ 1,400 6 4 24 ทด 2 6 1 6 8 0 0 8,400 ลบ 6x ส่วน 100 อ่ะ ขอเท่ากับไว้ก่อนนะ 6x ส่วน 100 ตรงนี้คือดอกเบี้ยนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยคือดอกเบี้ยก่อนโดนหักภาษีเท่ากับเท่าไหร่ครับ 9,500 นะ 9,500 ตรงนี้ครับ พี่กระจาย 6 เข้าไปในวงเล็บจะได้ 8,400 ลบ 6x ส่วน 100 บวก 8x ส่วน 100 เท่ากับ 9,500 6x ลบ 8x ตรงนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 2x นะครับ เหลือ 2x
ลงมา
ส่วน 100 8,400 บวกอยู่พี่ย้ายมา ลบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,100 ถูกไหมนะครับ 1,100 ตรงนี้ 2 ตัดกับ 100 เหลือ 50 หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นนะครับ x จะเท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ 5,500 นั่นเองนะครับ x เท่ากับขออภัยนะ คูณ 50 นะครับ ตรงนี้นะ ต้องได้เท่าไหร่เอ่ย 55,000 นะครับ โอเค 55,000 มีในช้อยไหม มีนะครับ 100 เนี่ย ตอบข้อ 2